TVDO นิทานเรื่อง ชายกำพร้าเลี้ยงควายกับธิดานาคราช เป็นนิทานพื้นบ้านที่เล่าถึงเด็กหนุ่มกำพร้าผู้ยากจนแต่ใจดีงาม เขาใช้ชีวิตเลี้ยงควายในท้องทุ่ง และพบโชคชะตาที่นำพาให้เจอนางงามผู้เป็นธิดาของพญานาคราชแห่งหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่ต้องเผชิญบททดสอบแห่งความรักเมื่อมีหญิงสาวเจ้าเล่ห์มาพรากพวกเขาให้ห่างกัน. นิทานนี้สอนถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์ ความเสียสละ และการยอมรับข้อผิดพลาดเพื่อรักษาความรักที่แท้จริง
ชีวิตข้านี้เสมือนดังนิทาน กำพร้าไม่นึกไม่ฝันจะได้คู่ครองเป็นพระธิดา ชีวิตยากจน ดิ้นรนลำบากหนักหนา ทนทุกข์อยู่กับลุงป้า ถูกนินทา ใช้แรงเลี้ยงควาย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองโบราณที่มีป่าเขาลำเนาไพรอันเขียวขจี มีเด็กหนุ่มกำพร้าชื่อชายกำพร้าเลี้ยงควาย บิดามารดาของเขาสิ้นชีวิตตั้งแต่เขายังเล็ก จึงต้องไปอาศัยอยู่กับป้าและลุงในหมู่บ้าน แต่ป้าและลุงไม่รักเขาเลย มักให้ข้าวกินไม่เพียงพอ เสื้อผ้าก็ขาดวิ่น ทุกวันชายกำพร้าเลี้ยงควายต้องต้อนควายไปเลี้ยงในท้องทุ่ง ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ชาวบ้านเห็นสภาพของเขาจึงเรียกเขาว่ากำพร้าเลี้ยงควาย วันหนึ่ง ชายกำพร้าเลี้ยงควายคิดในใจว่า เราจะพาควายไปกินน้ำที่หนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า หนองน้ำนั้นงดงามราวกระจกใส สะท้อนท้องฟ้าสีคราม ปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่สองฝั่ง มีเพียงทางเดินแคบๆ ข้างหนองน้ำที่ผู้คนไม่กล้าเข้าไป เพราะเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคราช บริเวณนั้นมีนกน้อยตัวหนึ่งบินวนไปมา ปีกสีเหลือง หางสีน้ำเงิน และอกสีแดงราวดอกพิกุล มันคอยเก็บใบไม้ที่ร่วงลงหนองน้ำ ทำให้ผิวน้ำสะอาดอยู่เสมอ ชายกำพร้าเลี้ยงควายพูดกับตัวเองว่า หนองน้ำนี้งดงามและเงียบสงบ ไม่มีผู้ใดผ่านมา ข้าจะร้องไห้ถึงความทุกข์ยากของข้าก็ไม่มีใครเห็น เขานั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ บรรเลงขลุ่ยด้วยความโศกเศร้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ขณะนึกถึงชีวิตกำพร้าที่ยากลำบาก เมื่อถึงยามเที่ยง เขาก็ต้อนควายกลับหมู่บ้าน โดยไม่กลัวสิ่งใดในหนองน้ำนั้นเลย ทุกวันเขาจะพาควายมากินน้ำที่นี่ และร้องไห้ระบายความในใจ วันหนึ่ง ขณะที่ชายกำพร้าเลี้ยงควายต้อนควายมากินน้ำและนั่งเป่าขลุ่ยตามเคย พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ ทันใดนั้น ลมพัดใบไม้ปลิวว่อน ผิวน้ำในหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์แตกกระจาย และมีชายชราผมขาวในชุดสีเขียวมรกตปรากฏกายขึ้น ชายกำพร้าเลี้ยงควายตกใจจนตัวสั่น ชายชราตรัสว่า ข้าคือพญานาคราช ผู้ปกครองหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ ชายกำพร้าเลี้ยงควาย เจ้าเป็นคนใจดีนัก ข้าจะยกธิดานาคราช ธิดาของข้า ให้เจ้าเป็นคู่ครอง และเมื่อเจ้าได้ช่วยเหลือบุตรชายของข้า ข้าจะตอบแทนเจ้าให้สมเกียรติ ชายกำพร้าเลี้ยงควายฉงนใจ ข้าไม่เคยช่วยผู้ใดเลย พญานาคราชยิ้มแล้วตรัสว่า เจ้าเคยช่วยไว้จริงๆ เพียงเจ้าไม่รู้ตัว บุตรชายของข้าคือกวางขาวตัวน้อยที่เจ้าเคยช่วยจากตาข่ายของนายพราน เจ้าพามันไปซ่อนไว้ให้รอดพ้นภัย ชายกำพร้าเลี้ยงควายนึกขึ้นได้ว่า เขาเคยช่วยกวางขาวตัวหนึ่งจริงๆ เขานำมันไปซ่อนไว้ในพุ่มไม้เพื่อให้พ้นจากนายพราน พญานาคราชตรัสต่อว่า ข้าติดหนี้บุญคุณเจ้า เห็นเจ้าใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ข้าจึงให้ธิดาของข้ามาอยู่เคียงข้างเจ้า เมื่อตรัสจบ พญานาคราชก็หายตัวไป ผิวน้ำในหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับคืนสู่ความสงบ นกน้อยตัวนั้นบินกลับมาเก็บใบไม้ต่อไป เมื่อถึงยามเย็น ชายกำพร้าเลี้ยงควายต้อนควายกลับหมู่บ้าน แต่กลับไปถึงช้าเกินไป ป้าและลุงปิดประตูบ้านไม่ให้เขาเข้า เขาจึงต้องนอนในสวนผักข้างบ้าน ท้องหิวโหยและเหน็บหนาว หลับไปท่ามกลางดอกไม้ในสวนผัก เช้าวันรุ่งขึ้น เสียงนกและแมลงร้องปลุกให้เขาตื่น ชายกำพร้ายังอ่อนเพลีย เขาลืมตาขึ้น เห็นหญิงสาวงดงามยืนอยู่ข้างกาย นางมีใบหน้าขาวผุดผ่อง ดวงตางามราวใบข้าว ผมยาวดำขลับประดับด้วยดอกพิกุลข้างขวา นางสวมชุดผ้าไหมสีเขียวมรกตปักลายดอกไม้ นางร้องเรียกด้วยน้ำเสียงไพเราะ ตื่นเถิดพี่ชาย อย่าเสียใจ ข้ามาถึงเจ้าแล้ว ชายกำพร้าเลี้ยงควายตะลึงมองธิดาแล้วคิดในใจ นางงามนัก นางเป็นคนหรือเทวธิดากันนะ นางเป็นธิดาของผู้ใด เขาไม่กล้าพูดเพราะกลัวว่านางจะเยาะเย้ยความยากจนของเขา ธิดายิ้มแล้วลูบผมยาวของชายกำพร้าเลี้ยงควายที่ดำขลับยาวถึงเอว ผมของเจ้างามราวผมข้าเลย น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก นางกล่าวด้วยรอยยิ้ม ชายกำพร้าอายจนตัวสั่น รีบลุกขึ้นปัดฝุ่นออกจากตัวแล้ววิ่งหนีไปต้อนควาย โดยไม่กล้ามองนาง เขาคิดว่านางสาวงามเช่นนี้คงไม่สนใจชายกำพร้าอย่างเขา แต่เมื่อเขาต้อนควายไปในท้องนา ธิดาก็เดินตามมา ทั้งสองเดินเคียงกันไปจนถึงหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ ธิดากล่าวว่า พญานาคราช พ่อของข้า ส่งข้ามาเป็นคู่ครองของเจ้า เจ้าจะยอมรับข้าเป็นคู่ครองหรือไม่ ชายกำพร้าเลี้ยงควายอายหน้าแดง คิดในใจว่านางงามเช่นนี้จะมาชอบชายยากจนอย่างข้าได้อย่างไร คงเยาะเย้ยข้าเป็นแน่ เขาตอบว่า เจ้าเห็นข้าเป็นเพียงชายกำพร้าเลี้ยงควาย คงล้อข้าเล่น ธิดายิ้มหวานแล้วกล่าวว่า ข้าธิดานาคราช พูดจริงจากใจ ข้าเห็นเจ้ามีใจดีงาม ข้าจะรักเจ้าและดูแลเจ้าให้ดี ชายกำพร้าเลี้ยงควายถามว่า เจ้าเป็นธิดาของผู้ใด นางตอบว่า พ่อของข้าคือพญานาคราชแห่งหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ ชายกำพร้าเลี้ยงควายนึกถึงพญานาคราช เขานั่งลงข้างธิดา มองหนองน้ำเงียบๆ แล้วยิ้มให้กัน นางร้องเพลงไพเราะให้เขาฟัง เมื่อพระอาทิตย์ลอยสูงสุดท้องฟ้า ชายกำพร้าเลี้ยงควายกล่าวว่า ธิดา หากเจ้ากล่าวจริง ข้าจะรับเจ้าเป็นคู่ครอง ทั้งสองนั่งคุยกันจนถึงยามบ่าย ชายกำพร้าเลี้ยงควายท้องร้องด้วยความหิว เขากล่าวว่า ข้าจะกลับไปที่บ้าน เผื่อป้าและลุงมีข้าวให้กินบ้าง ธิดารั้งเขาไว้ อยู่กับข้าเถิด ข้าจะจัดอาหารให้เจ้า ชายกำพร้าเลี้ยงควายคิดในใจว่า ไม่มีข้าวหรือเนื้อที่ไหนเลย แต่ทันใดนั้นธิดาหยิบข้าวสารจากย่าม ปรุงเป็นข้าวสวยหอมกรุ่น พร้อมเนื้อไก่ย่างกลิ่นหอม ชายกำพร้าเลี้ยงควายตื่นตะลึง กินข้าวและเนื้อจนอิ่มหนำ ทั้งสองเริ่มใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อถึงยามค่ำ ธิดากล่าวว่า มานั่งใกล้ข้า ข้าจะหวีผมให้เจ้า ขณะที่นางหวีผมให้ ชายกำพร้าผล็อยหลับไป เมื่อตื่นขึ้น เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงไม้สักในเรือนหลังงาม เขาตกใจจะวิ่งหนี แต่นางกล่าวว่า อย่ากลัวพี่ พ่อของข้าส่งข้ารับใช้มาสร้างเรือนให้เรา นี่ไม่ใช่แดนมาร
ชีวิตดีขึ้น เพราะบุญยังมี พญานาคราชปราณี มอบพระธิดาเป็นภรรยากำพร้า
เวลา 3 ปีผ่านไป ทั้งสองมีบุตรชายที่น่ารัก ทั้งคู่รักกันมาก แบ่งปันทุกอย่าง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ชายกำพร้าเลี้ยงควายกลายเป็นที่รักของชาวบ้าน เขามีข้าทาสบริวารช่วยทำนาและเลี้ยงควาย ชาวบ้านต่างเล่าขานถึงความใจดีของชายกำพร้าเลี้ยงควาย และความงามของธิดานาคราช แต่ข่าวนี้ถึงหูนางทองกวาว หญิงสาวเจ้าเล่ห์ที่อิจฉาความสุขของทั้งคู่ นางคิดจะแย่งชายกำพร้าเลี้ยงควายมาครอบครอง วันหนึ่ง ขณะที่ชายกำพร้าเลี้ยงควายต้อนควายผ่านลำธาร นางทองกวาวปรากฏตัวในชุดงดงาม นางกล่าวว่า ชายกำพร้าเลี้ยงควาย เจ้ามีภรรยางามนัก แต่ข้างามยิ่งกว่าธิดานาคราช ข้ามีผมยาวดำขลับ ดวงตางามราวเมล็ดข้าว ธิดานาคราชเป็นเพียงนางรากษสที่ดูดเลือดแกะ หากเจ้ามาอยู่กับข้า นางทองกวาว ข้าจะให้เจ้ามีทองมากมาย ทุกคืน นางทองกวาวแอบเอาเลือดแกะมาทาริมฝีปากของธิดานาคราช เมื่อชายกำพร้าเลี้ยงควายตื่นขึ้น เห็นเลือดที่ปากภรรยา เขาโกรธและกล่าวหาว่านางเป็นรากษส เขาค่อยๆ หมดรักธิดาและไปอยู่กับนางทองกวาว ธิดาเสียใจยิ่งนัก กล่าวว่า พี่ หากเจ้าไม่รักข้า ข้าจะพาบุตรชายของเรากลับไปอยู่กับพ่อที่หนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ นางทองกวาวจะดูแลเจ้าเอง นางจากไปพร้อมบุตรชาย เมื่อชายกำพร้าเลี้ยงควายอยู่กับนางทองกวาว เขาพบว่านางขี้เกียจ ไม่ยอมทำอาหารหรือดูแลเขา บ้านเริ่มรกร้าง ทุกอย่างขาดแคลน เขาคิดถึงธิดาและเสียใจที่เชื่อนางทองกวาว ทุกอย่างนางทองกวาวมีเพียงหลอกลวง ชายกำพร้าเลี้ยงควายคิดได้แล้ว เขาได้กระทำความผิดที่ร้ายแรงอย่างมากต่อธิดานาคราช เศร้าใจยิ่งนัก เขาไปร้องไห้ที่หนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน เป็นเวลาหลายวันหลายคืน วันหนึ่ง เจ้ากบทอง สัตว์วิเศษแห่งหนองน้ำ ได้ยินเสียงร้องไห้ของเขา มันกล่าวว่า ชายกำพร้าเลี้ยงควาย อย่าร้องไห้ ข้าจะดูดน้ำในหนองน้ำให้แห้ง เพื่อให้เจ้าได้พบภรรยาและบุตรชาย แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะไม่หัวเราะเยาะข้า หากเจ้าเยาะ ข้าจะท้องแตก และน้ำจะท่วมหนองน้ำอีก เจ้ากบทองดูดน้ำจนแห้ง ชายกำพร้าเลี้ยงควายเห็นธิดากำลังเล่นกับบุตรชายอยู่ เขาดีใจจนเผลอยิ้ม เจ้ากบทองท้องแตก น้ำท่วมหนองน้ำทันที ชายกำพร้าเลี้ยงควายร้องไห้และอ้อนวอนให้เจ้ากบทองช่วยอีกครั้ง เขากล่าวว่า ข้ามิได้เยาะเจ้า ข้าดีใจที่เห็นภรรยาและบุตรชาย ขอเจ้ากรุณาช่วยข้าอีกครั้ง เจ้ากบทองเห็นใจจึงไปเย็บท้องให้แข็งแรง แล้วกลับมาดูดน้ำอีก คราวนี้ชายกำพร้าเลี้ยงควายควบคุมตัวเองได้ เมื่อเห็นธิดา เขาวิ่งเข้าไปกอดนางและบุตรชาย ทั้งสามร้องไห้ด้วยความดีใจ ธิดากล่าวว่า พี่ เจ้าไม่รักข้า ข้าจะต้องจากเจ้าไปตลอดกาล พ่อของข้าจะให้ข้าแต่งงานกับพญานาคราชดำในเมืองสวรรค์ของพระอินทร์ ในวันเพ็ญเดือน 12 วันที่ 13 ข้าจะเหาะไปเมืองสวรรค์ หากเจ้าต้องการให้ข้ากลับมา เจ้าต้องเตรียมน้ำ 13 ขัน และเฝ้าดูทั้งคืน เมื่อข้าเหาะมา เจ้าต้องตีน้ำให้ข้าตกลงมา หากเจ้าทำไม่ได้ ข้าจะต้องไปเป็นภรรยาคนอื่นตลอดกาล ชายกำพร้าเลี้ยงควายร้องไห้ แล้วกลับบ้านไปเตรียมน้ำ 13 ขันและกิ่งไม้จากต้นพิกุล ในคืนวันเพ็ญ เขาเฝ้ารอทั้งคืน จนเห็นธิดาเหาะมาบนหลังพญานาคราชดำ เขารีบตีน้ำในขันด้วยกิ่งไม้ แต่ไม่เห็นสิ่งใดตกลงมา ธิดาร้องขึ้นว่า พี่ เจ้าต้องตีขึ้นไปบนท้องฟ้า มิใช่ตีน้ำในขัน ชายกำพร้าเลี้ยงควายรีบเงยหน้ายกกิ่งไม้ตีขึ้นฟ้า แต่นางเหาะเกือบพ้นไปแล้ว เขาตีไม่ทัน มีเพียงบุตรชายที่หล่นลงมา ชายกำพร้าเลี้ยงควายได้เพียงบุตรชายคืนมา เขาร้องไห้เสียใจที่สูญเสียธิดานาคราช ผู้เป็นภรรยาที่แสนดีและงดงาม ชายกำพร้าเลี้ยงควายตัดสินใจไม่คืนดีกับนางทองกวาว เขาขับนางออกจากบ้าน นางทองกวาวหนีไปอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ ในคืนเดือนมืด ชาวบ้านเล่าว่ามองเห็นเงาคางคกบนดวงจันทร์ นั่นคือนางทองกวาวที่มองลงมาด้วยความเสียใจ คิดถึงชายกำพร้าเลี้ยงควาย ชายกำพร้าเลี้ยงควายเลี้ยงดูบุตรชายเพียงลำพัง ด้วยใจที่มุ่งมั่น เขาสอนบุตรให้เป็นคนใจดีและซื่อสัตย์ เพื่อให้เติบโตเป็นคนดีในอนาคต นิทานเรื่องชายกำพร้าเลี้ยงควายกับธิดานาคราช สอนให้เห็นถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์และความรักที่แท้จริง ชายกำพร้าเลี้ยงควายเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เชื่อคำลวงของนางทองกวาว และเสียใจที่สูญเสียธิดานาคราช นิทานนี้เตือนใจให้ระวังคำลวง และยึดมั่นในความรักและความดีงาม เพื่อชีวิตที่งดงามและสมบูรณ์
ເປັນບຸນວາສະໜາ ຫຼືບົດນິທານມີມາ คอยขัดขวางกีดกัน ประหารรักของสองเรา ตัวข้าโง่เขลา ไม่เชื่อใจน้องธิดาเจ้า หลงเชื่อคารมมัวเมา นางทองกวาวเจ้าเล่ห์หลอกลวง ชีวิตจบสิ้นแล้วหนอกำพร้า ได้ดีแล้วไม่รู้รักษา ผิดต่อธิดาเจ็บใจนักหน่วง กำพร้าเลี้ยงควาย พลาดธิดานาคราชมาควง มองพระธิดาชอกช้ำในทรวง ไปเป็นคู่ครองพญานาคราชดำ.